ครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมารีวิวครับ จะเฮ็ดอาหาร อาหารปั้นก้อนครับ เลี้ยงปลาครับ วัตถุดิบก็เฮาก็หาจากธรรมชาตินะครับ นี่จะเป็นพวกผักครับ ผักไชยา ผักบุ้ง หรือจะเป็นต้นกล้วย ซึ่งอยู่ในสวนครับ แล้วก็เฮาจะมีฮำหยาบ ฮำหยาบ แล้วก็ขนมปังครับ ฮำอ่อน แล้วก็อาหารปลาดุกครับ ประมาณ 1 กิโลครับ ที่ขาดบ่ได้ก็จะเป็นกากน้ำตาล น้ำหมัก EM นะครับ เป็นน้ำสะอาดครับ ส่วนผสมหมู่นี้ก็มาคลุกเคล้าใส่กันครับ หลังจากนั้นเราพอนั้นเราจะไปตากแดดครับ เดี๋ยวรอเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เตรียมวัตถุดิบแล้ว เดี๋ยวผมจะได้ผสมครับ ให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ